เอาหนังใส่
นั่ง
ปีกายอยากเฮ็ดแบบนี้อะเนาะ
เอาอัน
กระเทียมใส่
กระเทียม แนบเข้าแล้วก็เฮ็ดดีๆ พันเข้าแน่นๆ เฮ็ดก้นตัวกบตัวเขียดแด่
หมูเนาะ แซ่บๆ ปีกายนี่ก็ได้เฮ็ดเทื่อนึงเนาะทุกคน ปีนี้ก็เลยกลับมาเฮ็ดอีกเนาะ เพราะว่าเป็นช่วงหน้า โอ้ สบายดีตอนเช้าทุกคน มื้อนี้มาพบกับน้องอูเนาะ พบกับช่องน้อง Oulongxan มื้อนี้อูกับอีแม่ไปตลาดมาเนาะ เพื่อไปซื้อหนังหมูมาเฮ็ดแหนม ภาษาไทยจะเอิ้นแหนมหมูแหนมมาเด้อเนาะ แต่ภาษาลาวเอิ้นเป็นส้มหมูเนาะ แล้วมื้อนี้สิมาเฮ็ดแหนส้มหน่อเนาะ ก็เลยสิเอิ้นภาษาไทย เอิ้นตามภาษาไทยว่าแหนมหน่อนะ <laughs> มื้อนี้อีแม่กำลัง
แหนมหน่อใส่หนังหมู
เออ แหนมหน่อใส่หนัง ปีกายน้องอูกับอีแม่ก็ได้เฮ็ดไปเทื่อนึงอะเนาะ เฮ็ดช่วงนี้แหละ ตอนนั้นจื่อได้ และปีนี้ก็เลยสิกลับมาเฮ็ดกินอีกครั้งหนึ่งเนาะ นี่ อันนี้เป็นหน่อไม้ที่ป้าดาวเอามาให้เด้อทุกคน อันนี้ใส่ไม้หน่อซางไผ่ เพราะว่าปีกายจะใส่หน่อไม้ป่า หน่อไม้ไผ่ป่า
อันนี้หน่อที่มันเลี้ยงน้อง
อ๋อ อันนี้เป็นหน่อเลี้ยงน้องว่ะ เอาไว้หน่อซางไผ่ว่ะ
มันบ่แม่น
อันนี้หน่อเลี้ยงน้องทุกคน หน่อไม้เลี้ยงน้อง เฮ็ดแหนมหมูเนาะทุกคน
แหนมหน่อใส่
แหนม เออ แหนมหมู แหนมหน่อ ขอโทษค่ะ พูดผิดอีกแล้ว แล้วมื้อนี้กะเผาให้มันสุก แล้วค่อยเอาไปล้างน้ำแล้วมาซอยเนาะ แล้วก็เฮ็ดกินเนาะ มื้อนี้
ต้มก่อน
เออ มาต้มก่อนเนาะ ลืม มื้อนี้ได้ปลาขี้ลามมาทุกคน เมียบ่อยากกินลาบปลาบ่
ลูกสิเฮ็ด
เฮ็ดก็สิเป็นเด้อ
เฮ็ดแล้วแม่ สิว่า
แหนมหน่อนะทุกคน เดี๋ยวถ้าอันนี้มันสุกก่อนแล้วค่อยเฮาสิมาเฮ็ดวิธีเฮ็ดให้เบิ่งละเอียดครบสูตรเลยเนาะทุกคน มื้อนี้
นั่นสุกแล้วมาซอย ซอยแล้วต้ม ต้ม
แม่น
ต้มหนังหมูอันนี้
แม่น คือเสียงสวยๆ บ่ได้จังสิแล้วเนาะ
โอ้ สวยแรงเลย
<laughs> นี่ทุกคน หนังหมูป่าเนาะ ไปซื้อมาเมื่อเช้านี้ อีแม่ต้มเป็นที่เรียบร้อยละ นี่
ล้างก่อน
เดี๋ยวสิมาล้างหน่อทุกคนนี่ เดี๋ยวสิพากันมาล้างหน่อ แล้วก็ไปซอย แล้วก็ต้มเพื่อเฮ็ดส้มหน่อเนาะ หรือว่าแหนมหน่อเนาะ เอาแกะมันออกเนาะ ล้างหน่อ
แห้งมันไม่หนูก็ต้องเซ็นลองมา
ได้บ่แม่ซำนี้ เนาะนี่เนาะทุกคนนี่เดี๋ยวล้างนอกมาสิประมาณนี้นะ เผาแล้วได้นี่ เอาไปไว้สวน เอาหน่ออัน ต้องเอาหน่อยาวทุกคนเฮ็ดเวลาซอยมันจังได้ อันนี้สูตรนี้ฮันอู้เคยเฮ็ดกับแม่กินเมื่อปีกายเนาะทุกคน อู้ได้เฮ็ดลงคลิปไปอยู่เนาะเดี๋ยวอู้จะซอกคลิปนั้นมาให้เบิ่งอยู่เนาะว่าอู้เฮ็ดจังไดเนาะเดี๋ยวอู้สิขึ้นให้อยู่นี่เนาะ อู้รู้สึกว่ามันยังมีคลิปอยู่เพราะว่าอู้เอาลงปีกาย ตอนเฮ็ดช่วงดำนาแหละตอนนั้น ตอนนี้เนาะ เขาจะเฮ็ดนำกันอยู่สี่นอเนาะมีอยู่สี่นอเนาะ นอก็ได้พุ่น ซอยบัดนี้นะเอาเข้มมาซอยเลยทุกคน
มันมีเข้มกับไม่จิ้มแค้วกันนะ อัน ปีกายนี่ละแม่น
ไก่
เฮาเอานอกอันไผ่น้ำมันหมูเนาะ
เออแม่น
เอาที่ซอยจนให้มันได้เส้นน้อยๆพุ่นแหละ
แม่น อันนี้บ่แม่นว่าอันเฮ็ดตามผู้นั้นผู้นี้เด้อพวกเราตอนนั้นปีกายนี่อู้เห็นเขาเจ้าเฮ็ดคลิปอยู่ซองหนึงเนาะแล้วอู้แล้วเห็นแล้วคือเป็นตาแซ่บอู้ก็เลยเอามาเฮ็ดอยู่ซองอู้เมื่อปีกายนี่แหละเฮ็ดแล้วอู้เอาเมื่อหมู่อู้ผู้หนึงอยู่เวียงมักแท้มักว่าทุกคน เรายังถามน้องอู้ว่าบ่มีส้มนอกแล้วฝากมาให้กินแด่ว่าซั่น ซอยเป็นเส้นน้อยๆอันนี้ วันนี้อู้กับแม่สิอู้สิมาซอยหนังส่วนอีแม่สิอันนี้เนาะเดี๋ยวเรามาเฮ็ดนำกันบัดนี้
ได้เด้อแม่เฮ็ดก่อนก็เรียบร้อยละ
นี่เด้อ
เฮ็ดไปลวงนี่ก็บ่ต้องเฮ็ดลวงนั้นก่อน
เอาไม่ได้
เออ ลูกเฮ็ดบ่ถูกอันนั้น เราสิต้มนะเราก็ต้องได้ไปตักมันก่อนเพราะว่า เราไปตักบ่นั้นละ เฮ็ดนาหน่อตุดาวได้เฮ็ดตุดาวสี
นี่เนาะทุกคนนอกอะซอยแล้วละ นั่งกะแล้วแล้วเนาะ อันนี้อีแม่จะเอาไปต้มก่อนเด้อทุกคน
ต้มให้มันจืดๆ
เอาไปต้มมันจืดเราจะค่อยมาคั่นเนาะเดี๋ยวให้อีแม่ไปต้มก่อนแล้วมาเจอกันตอนคั่นหนังเนาะทุกคน ตอนคั่นหน่อเนาะ <laughs> พูดไม่เคยถูกเลย
เราจะเนี่ย
มีความฮักก็ต้องมีหวัง
แล้ว
มีความฮักก็ต้องเสียใจ เพลงน้องตุ๊กทุกคน เดี๋ยวอีแม่เอาไปต้มก่อนเดี๋ยวเรามาเจอกันตอนคั่นแล้วก็ตอนห่อส้มเนาะ นี่เนาะทุกคน อันนี้หน่อที่ต้มแล้วแล้วก็ปั้นให้แห้งเนาะ
ป้าเอามาบ่ครบเครื่อง <laughs> ยังเกลือเป็นนัว
ยังอันนี้แม่นกระเทียมที่ตำเนาะ อันนี้แม่นนั่งที่ซอยเรียบร้อยเนาะ อันนี้มันข้าวยังอีกเกลือกับแป้งนัวแล้วเนาะเดี๋ยวไปเอาก่อนเอานั่งใส่
เอานั่งมือใส่
พี่ไก่เฮ็ดแบบนี้เนาะ
อืม เอาอัน
กระเทียมใส่
กระเทียม
เอาข้าวใส่ข้าวนี่เป็นข้าวเหนียว ต้องไปล้างน้ำก่อนนะทุกคน ข้าวเหนียวที่นึ่งสุกเอาไปล้างน้ำ
อันนี้เป็นเกลือเด้อ
ใส่เกลือ
กะเอาก่อน
กะเอาเนาะ เกลือ 2 บ่วง
เฮา ย่ามันสิเค็ม
ใส่แป้งนัว
ใส่อันนี้
เอาบ่ใส่ข้าวมันสิบ่ส้มบ่แม่
บ่ส้ม ก็สิได้เรื่องเลย
คั่นบัดนี้ คั้นไปเรื่อยๆเนาะ คั้นไปเรื่อยๆจนมันได้เนาะทุกคน แล้วแม่
เมื่อยเมื่อยมือ
เมื่อยมือ โอ้ยแม่จันเฮ็ด คั้นไปไว้ให้เป็นก้อนนะแม่เนาะแล้วก็ห่อเนาะ หน้าตาทุกคน เป็นเลย
เป็นเบิ่งดูสิ
นี่เนาะทุกคนคั้นแล้วเนาะคั้นเนื้อมันเข้าเอือดเข้าเกลืออันเดียวแล้วละบัดนี้สิมาปั้นเป็นก้อนเพื่อห่อเนาะทุกคน อีแม่จันเฮ็ดเป็นก้อนไว้ให้อู้เนาะกับอีแม่สิพากัน <laughs> เฮ็ดอัน
อ้อ
ห่อบัดนี้เฮ็ดเป็นก้อนไว้อันนี้เนาะอันนี้ห่อบัดนี้ เบิ่งอีแม่ห่อก่อน
เงียบก่อน อันนี้เป็นตองอ่ะ
อ้ายเฮียเฮียเฮียเธอเห็นไหม
ตัวอย่างดูว่ะ
อียางอยู่นี่ค่ะ
แม่บ่ฮู้
อ่ะ นี่เอามา
อันนี้ตองตากแดดเด้อ
เมนเสร็จเรียบร้อยนะคะ
เออ เอ้า แม่ไปเมื่อกี้แม่ว่าสิไปเอาบ่วงดินางเอ้ย
อ้าวตายละ ยิบก็ได้ติบ่แม่ เฮากินเอง
เพื่อนมือแล้วมันเขามัดสตองบ่งาม
นี่ค่ะ เดี๋ยวอูกับซีห่อเนาะ จะไม่กลับหลัง ถ้ายังไม่ได
ห่อให้ญ่โพดบ่
ดีฮะ
น้อยบ่ธรรมดาละ
พอดีแล้ว
เนาะใหญ่อันน้อยไล่กะ
ฝากให้คำนี้
นี่เวลาเขาจับตองมันจังสิบ่เปื้อนนะ
เออ อ่ะห่อแบบนี้ ห่อคือส้มเลยนะบ่มีอะไรเปลี่ยนเนาะ
ห่อคือข้าวต้มข้าวนุ่มเดี๋ยวนี้แหละ
เสร็จแล้ว ห่ออย่างนี้นะคะทุกคน เราไม่เน้นเบอร์ตองนะคะ
<laughs> เอามาอย่าง
เฮ็ดสองอันก็พอแม่ เปลือง นี่เบิ่งดูงามบ่ นี่แล้วก็เอาอีอย่างมาห้อยคือตอนนอนเฮ็ดหั้นเนาะ โอ้เลิศเลิศเลิศ
สองลูกห่อบ่เกียงเลย
<laughs> บ่แม่ ยานบ่งาม
<coughs>
นี่เนาะทุกคน
เกียง
โอ้สิห่อเอาตัวเดียวเนาะตัวนี้ซะ
เอาแจใส่แจลูก แนบเข้าแล้วก็ เฮ็ดดีๆพันเข้าแน่นๆ เฮ็ดคนตัวกบตัวเขียดแด้
นี่ใคร แค่นี้ก็จะสอนเหรอ
ลง รีบลงแล้วก็เฮ็ด
อ๋อมันคือบ่เป็นละ โอ้โห เริ่มจะไม่เข้าที่อะนะ
ลูกกับแปลงตองไปพร้อมแม่ อย่าเฮ็ดมือเบาแม่เฮ็ดกำมันแน่นไว้แล้วก็แล้ว ไปยุเยะมันแหง
หัวละบักเยอะๆก้นละบักน้อยๆหัวโปกก้นขี้รีบเขาเอิ้น นี่นะคะทุกคน นี่ วาง เอามือ จังซี่บ่แม่ โอเคใช่ไหม ปานให้ข้าวต้มเนาะ ปานห่อข้าวต้ม ห่อแหนมเด้อนี่ แซ่บ แต่คันถ้าเป็นนอกซื่อๆนี่กะแซ่บอยู่ แต่ว่ามันกะบ่สู้ที่มีนั่งเนาะทุกคนเนาะ นี่นะจ๊ะ ยื้อโพดมันไปตองยื้อก็อันนี้ ยื้อไล่กับโบงามน้อยไล่กับโบงามเนาะ อะไรเนี่ย
ห่อแล้วมาแม่ห่อเฮ้ย บ่มีคนกบคนเขียด พับไก่โพด
นี่ไง นี่เห็นบ่เห็นบ่ นี่ทุกคนงามบ่พี่ เอาสิหมดละ เนี่ย นี่นะ เอากัน <laughs> ตก
กันเฮ็ดนี้เฮ็ดห่อเยอะ
กินจังอิ่ม
ตอกไว้เฮาได้เฮาตากแดดเอาไว้ลนตอกบ่ได้ลนไฟ สมัยอัน เอ้า ลมอันนี้สมัยแต่กี้หั้นบ่มีแล้วมีแต่เฮ็ดแล้วก็ไม่ต้องมัดแหละ
กี้บ่มีเนาะอียออีอย่างไงเนาะ
อืม
ที่ก็ได้กินอยู่ไหมส้มหมูส้มอะไรเนี่ย
ก็กินอันเนาะ เฮาก็กินเฮาก็เฮ็ดพอสมัยพ่อแม่เฮาแต่กี้เพิ่นก็แฮ่งรู้เฮ็ดส้มเฮ็ดนั่นก่อ ส้มมันเดี๋ยวเพิ่นก็ยังรู้เฮ็ด
เขากินส้มฝานส้มเลยให้กินเลยเนาะ
กิน แล้วผู้เฒ่าแต่กี้เพิ่นรู้เฮ็ดได้เพิ่นก็เฮ็ดได้ เฮารู้มาก็จากเพิ่นพู้นแหละ
นี่นะจ๊ะทุกคนนี่คือแหนมหมูค่ะ
จักอันลูกเอามึงเจ้าฟาง
แม่กระดับเอ่ย
2 4 6 8 10 2 4 6 8 10
6 8 10 24
โอ้เฮ็ดได้2โล
เขากินฟากนึงฟากนึงไปเฮ้อ
พี่น้อง
น้องตุ๊กแอนน้องกิก
โอ้โหกินฟางหนึ่งสิหมดหลายปานนั้นน่ะ
งามเนาะเป็นตาแพง ห้อยได้ทุกคนเฮ็ดเป็นพวง ห้อยไป ห้อยเฮ็ดเป็นพวง
อ้าวคลิปดำให้แม่แม่นบ่
เนาะ
เออ นางคำกับแม่นี่สลาดนี่นางคำสลาดก่อนแม่
นางคำสลัดก่อนแม่ <laughs> สลัดแนวบ่เป็น เขียวอียางพันเทือ
รับอีอย่างเบิ่งไปให้มันบ่ได้กลับอีกตาย นี่คือบ่เอา
เออ
ลงมา
ตูดเขาหูโอ้
ได้บ่
จ้ะ
อา
หูดังกอดกอด
เอา นางคำคือเฮ้ตัวนี้เข้าหูมัน
หูกับอันแมงไม้กับหูนี่คือเป็นสิ่งคู่กันนี่นะ นี่เบิ่งอีเมียหอยแล้วทุกคนพุ่น บ่ต้องเบิ่งหน้าเราก็ได้เบิ่งมือเราเอา
ตัวนี้บ่ถึกลวง
ห้อย ห้อยโลดนะ ถ่ายแกะกินคือเก่า
ไปลวงหมู่
ถ้างาม ถ้าเอื้อยอันนั้นก็
แม่น เน้นความละเอียด
แม่นอู้ดิบ่ห้อยจังได๋นะ
บ่ห้อย เอามา บ่ห้อยแล้วค่ะ
จักอันละหั่น สอง สี่ หก เจ็ด แปด เก้า
แม่ก็ได้ ไปซอดอัน
เดี๋ยวเบิ่งกันตอนแล้วทุกคน นี่ทุกคน หลังจากที่อีแม่ห้อยแล้วเนาะ เรียบร้อยเนาะ เป็นตะป้อมตะแป้มจังซี้เนาะ เป็นแหนมหน่อเนาะทุกคน ใส่หนังหมูเนาะ แซ่บๆ ปีกายนี่ก็ได้เฮ็ดเทื่อหนึ่งเนาะทุกคน ปีนี้ก็เลยกลับมาเฮ็ดอีกเนาะ เพราะว่าเป็นช่วงหน้าหน่อเนาะ ที่มีหน่อ หน่ออันนี้ก็บ่แม่น น้องอู้บ่ได้ไปหาเนาะ เอาอยู่สวนป้าดาว ป้าดาวเอามาให้ ป้าดาวเอามาให้ก็เลยว่า โอ้ย อันได้หลายปานนี้กะเอาอันมาเฮ็ดหน่อซะ เพราะว่าแกงก็เมื่อยแกงแล้ว จุแจ่วกะปิก็ มาเฮ็ดส้มหน่อ เว้าหยอก เว้าหยอก เว้าผิด <laughs> เอามาเฮ็ดส้มหน่อเนาะ เพราะว่าเฮ็ดอันใดก็ เฮ็ดแกงก็เฮ็ดกินแล้ว เฮ็ดต้มหน่อจุกะปิอันใดก็กินหมดแล้วเนาะ ก็เลยแบบเอามาเฮ็ดอันนี้ แต่ว่าทุกคน น้องอู้ยังสิไปหาหน่อหลายๆ บ่อนอยู่เนาะ เพราะว่ายังมีหน่อไม้ไล่ หน่อไม้เฮี้ยเนาะ ที่แบบถ้ามันออกนี่น้องอู้ต้องไปหาแน่นอน เพราะว่าน้องอู้เป็นคนที่มักกินหน่อเนาะ แล้วก็สิไปหา แล้วก็มีบ่อนหนึ่งที่น้องอู้อยากไป แต่ว่าถ้าไปนี่อาจจะไปคนเดียวบ่ได้เนาะ แม่จันก็อาจจะไปนำบ่ได้ แต่ว่าจะไปกับน้องตุ๊กหรือน้องกิ๊กแทนเนาะทุกคน นี่นะ นี่ คลิปนี้ก็เอามาฝากกันนี้นะทุกคนเนาะ ก็บ่มีเฮ็ดอีหยังยาก เฮ็ดคือแหนมหมูอันเดียวหั้นแหละ แต่เพียงแค่เปลี่ยนเป็นหน่อเนาะทุกคน คลิปนี้ก็ลาทุกคนไปก่อนเนาะ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้น้องอู้ในคลิปต่อไปเด้อ ฝากทุกคนเข้าไปติดตามช่องน้องสาวหล้าของน้องอู้เด้อ คือกุ๊กกิ๊กสาวน้อยล้องชานเนาะ มื้อนี้ก็คือบ่เห็นมาหา ก็ย้อนว่าไปนาเนาะ เอ้ย ไปนา ไปเฮียนเนาะ ไปโฮงเฮียนเนาะ ก็เลยแบบบ่ได้มาเนาะ ก็มื้อใดว่างๆ พวกเฮาก็เจอกันเนาะ คันมื้อใดต่างคนต่างบ่ว่างก็คือเฮ็ดแยกย้ายหน้าที่ไผลาวเนาะ ก็คลิปนี้ก็ลาทุกคนไปก่อนเนาะ ขอบใจทุกคนที่ให้การติดตามรับชมมาโดยตลอด บ๊ายบาย นี่เนาะ หอม